สวัสดีนะครับแฟนๆคอบอลชาวลูกหนังทุกท่านและเราก็กลับมาเจอกันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นประจำทุกวันครับซึ่งในวันนี้กับโปรแกรมประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็ยังมีเกมลีกที่ลงสนามกันอย่างต่อเนื่องอย่างไอร์แลนด์พรีเมียร์หรือลีกที่จะเพิ่งเริ่มเปิดฤดูกาลอย่างเดนมาร์กซูเปอร์ลีกกับทางด้านเบลเยียมโปรลีกมาฝากกันสี่คู่สี่สนามนะครับส่วนกับโปรแกรมจะมีเกมคู่ไหนในเวลาใดในตอนนี้เราก็ไปดูผลของฟุตบอลกันก่อนครับและสำหรับสี่คู่เด็ดๆเกมโดนๆที่ก็ได้มีมาฝากกันนะครับเกมคู่แรกครับซอนเดอร์ไจสกี้จะพบกับทางด้านลิงบี้คู่นี้ครับก็จะลงสนามในเวลาเที่ยงคืนตรงส่วนอีกสามคู่นะครับก็จะลงสนามในเวลาเดียวกันกับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดจะพบกับทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดเกมต่อมาครับโบฮีเมียนก็จะพบกับทางด้านดันดาร์กและคู่สุดท้ายคลับบรูซจะพบกับทางด้านเมเชเลนสำหรับผลของฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับซึ่งจากสถิติที่ได้ให้ไว้หน้าช่องก็ยังคงมาเข้าเป้าตามเกณฑ์และก็อยู่ในทิศทางที่อยู่ในแดนบวกอยู่ครับแม้ว่าในแนวทางของคู่ซินเคลบอกกับทางด้านอาแจกอัมสเตอร์ดัมอาจจะไม่มาผิดนัดพลาดเป้าไปก็ตามนะครับแต่อีกสามคู่ที่เหลือก็ยังมาตามนัดแล้วก็ชี้ถูกจุดเข้าเป้ากันไปแบบจุกๆทั้งสามคู่เลยครับซึ่งเกมแรกครับก็จะเป็นเกมที่ทางด้านราปิดเวียนนาก็ยังบุกไปเอาชนะวิสลาคาคอมมาได้ทั้งๆที่ตัวผู้เล่นครับก็ต้องเหลือน้อยกว่าตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรกและจบเกมครับราปิดเวียนนาก็รักษาสกอร์ไว้ได้ที่สกอร์สองประตูหนึ่งก็จึงทำให้แนวทางในเกมคู่นี้ก็ยังชี้ถูกจุดเข้าเป้ากันไปแบบจุกๆครับเกมต่อมาครับก็เป็นทางฝั่งของด้าน เอฟ บอกที่พวกเขาก็สามารถบุกไปคว้าชัยและกุมความได้เปรียบมาได้ก่อนจากการเจอกับทางด้านเชอริฟดิลาสโพมาได้ในเกมนัดแรกด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์และด้วยแนวทางที่ได้ให้ไปครับผมก็ให้อยู่ทางฝั่งเอลบอกไปซึ่งกับสกอร์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ก็จึงทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ก็ยังชี้ถูกจุดเข้าเป้ากันไปแบบใสๆครับและอีกหนึ่งคู่ครับที่ก็ยังสามารถทำกำไรรับทรัพย์ให้เราได้ก็เป็นเกมที่ทางฝั่งโบเตฟดอฟบิบก็บุกไปแพ้กับทางด้านพานาทิไนกอสมาเพียงแค่สกอร์หนึ่งประตูต่อสองเท่านั้นครับซึ่งในก่อนเกมนี้นะครับทางฝั่งทีมเยือนก็ยังถูกมองว่าเป็นรองถึงหนึ่งช่วงตัวครึ่งและด้วยผลงานที่เกิดขึ้นด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งแบบนี้ก็ยังคงชี้ถูกจุดเข้าเป้ากันไปแบบจุกๆอีกหนึ่งคู่เลยครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันหรือมีช่องทางติดต่อเอาไว้พูดคุยเป็นแนวทางหรือหาทัศนะเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยครับกับ ไลน์ แอด แอท เอส เจ็ดสี่ ตัวที่ในช่องทางนี้ครับเราก็จะเอาไว้พูดคุยและก็แนะนำทีเด็ด วี ไอ พี กันซึ่งในกลุ่มนี้ก็เข้ามาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆโดยที่ก็จะมีทีมงานไว้คอยดูแลพี่ๆทุกท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับกับเกมคู่แรกของเราคู่เที่ยงคืนตรงเจ้าบ้านซอนเดอร์สไตกี้ก็จะพบกับทางด้านลิงบีครับซึ่งกับเกมคู่นี้ก็จะเป็นเกมนัดเปิดสนามของทางด้านศึกเดนมาร์กซูเปอร์ลีกและกับราคาเมกาที่ให้มาในเกมคู่นี้ก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับแล้วถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานในการเจอกันของคู่นี้จากห้าครั้งหลังสุดนะครับจากสถิติที่ออกมาก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับก็เพราะว่าทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างซอนเดอร์ไจสกี้พวกเขาก็เคยแพ้กับทางด้านลิงบี้ไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นโดยที่ในเกมที่เหลือครับก็เอาชนะไปได้สองครั้งแล้วก็เสมอกันไปอีกสองครั้งโดยที่ในเกมที่เหลือก็เอาชนะไปได้สองครั้งแล้วก็เสมอกันไปอีกสองครั้งและที่สำคัญนะครับในการเจอกันสองครั้งหลังสุดซอนเดอร์ไจสกี้ก็ยังเอาชนะลิงบี้ไปได้ทั้งสองเกมโดยที่ผลงานกับเกมในครั้งหลังสุดที่เจอกันซอนเดอร์ไจสกี้ก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ที่สกอร์สองต่อศูนย์ครับแล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทั้งคู่ในตอนนี้แม้ว่าทั้งสองทีมก็จะเพิ่งลงเตะไปในเกมนัดเปิดฤดูกาลในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่เชื่อหรือไม่ครับว่าในเกมนัดแรกของทั้งคู่ พวกเขาก็ยังแพ้กับคู่แข่งมาทั้งสองทีม โดยที่ทางฝั่งเจ้าบ้านซอนเดอร์ไจสกี้ครับในเกมนัดแรกพวกเขาก็บุกไปแพ้กับซิลเคบอกมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูหนึ่งซึ่งกับผลงานในเกมอุ่นเครื่องก่อนหน้าที่จะลงเตะในนัดเปิดฤดูกาลซอนเดอร์ไจสกี้ก็ลงสนามเตะไปทั้งหมดสามเกมครับแล้วผลที่ออกมาพวกเขาก็เสมอสองเกมให้กับทางด้านมิทิแลนด์กับทางด้านโฮสไตคิวก่อนที่ในเกมนัดสุดท้ายก็จะโดนทางด้าน เอฟ ซี โคเปนอีกแล้วครับก่อนที่ในเกมสุดท้ายก็จะโดนทางด้าน เอฟ ซี โคเปเกนเผาเครื่องไปอีกที่สกอร์สามต่อสองครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนลิงบี้ในเกมนัดเปิดสนามพวกเขาก็เพิ่งจะโดนทางด้าน เอฟ ซี โคเปเกนบุกเอาชนะถึงรังไปที่สกอร์สองต่อศูนย์ครับแล้วกับผลงานในเกมอุ่นเครื่องก่อนที่จะลงเตะในนัดเปิดสนามลิงบี้ก็ลงสนามเตะไปทั้งหมดสี่เกมด้วยกันโดยผลงานที่ออกมาก็เก็บชัยชนะมาได้จากทางด้านแลนส์โคนามาได้ที่สกอร์สี่ต่อศูนย์ครับแต่อีกสามเกมก่อนหน้าพวกเขาก็ยังแพ้ไปทั้งหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกมที่เจอกับทางด้านมาโมฮาวิดอฟ ไอ เอฟ หรือแม้กระทั่งทีมรองๆอย่างทางด้านฮิลีล็อกครับและกับสถิติอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญในการที่แพ้ไปทั้งสามเกมนะครับลิงบี้ก็ยังเสียประตูรวมไปทั้งหมดเก้าประตูโดยที่พวกเขาก็เจาะประตูคู่แข่งไปไม่ได้เลยแม้แต่ประตูเดียวครับซึ่งถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมก้าที่ให้มาในตอนนี้ครับจากเรทแรกก็ยังคงอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำทดแทนในตอนนี้ถ้าเราทางฝั่งทางด้านเจ้าถิ่นซอนเดอร์ไซสกี้เรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์สาม แต่ถ้าเราทางฝั่งทีมเยือนลิงบี้นะครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดเจ็ด และสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งเจ้าถิ่นมากกว่าในตอนนี้ครับสำหรับในคู่นี้นะครับซึ่งถ้าเราจะดูจากกระแสที่ออกมาในมุมมองส่วนตัวของผมแล้วผมก็ยังคงเห็นว่าจากกระแสที่ออกมานั้นมันก็ยังมีทิศทางที่เป็นไปได้ครับเพราะถึงแม้ว่าทางฝั่งเจ้าบ้านพวกเขาก็อาจจะเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาก็จริงแต่กับตัวผู้เล่นของทีมในระดับเดียวกันแบบนี้ส่วนใหญ่ศักยภาพก็ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่ครับแล้วยิ่งถ้าเราจะมาดูผลงานเก่าๆย้อนหลังของทางฝั่งลิงบี้นะครับกับในเกมนัดเยือนพวกเขาก็ไม่มีผลงานที่โดดเด่นอะไรเลยแถมในเกมนัดที่ผ่านมาพวกเขาก็ยังคงพลาดท่าแพ้ในเกมนัดเปิดรังมาซะอีกดูแล้วการออกสตาร์ทในการนี้ของทางฝั่งลิงบี้พวกเขาก็ทำได้ไม่ดีเอาซะเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าในเกมนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านซอนเดอร์ไจสกี้ก็น่าจะเปิดบ้านเอาชนะลิงบี้ไปได้ที่สกอร์สองต่อศูนย์ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจะขอชี้ชัดไปที่อยู่ซอนเดอร์ไจสกี้ขยี้ใจครับ เกมคู่ต่อมาครับกับศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์โดยที่ในเกมคู่นี้ดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านวอเตอร์ฟอร์ดซึ่งถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาเมกาที่ให้มาในเกมคู่นี้ครับเรทแรกก็เปิดอยู่ที่ราคาเสมอกันและถ้าเราจะมาดูจากอันดับตารางคะแนนของทั้งคู่ในตอนนี้นะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดผลงานอันดับตารางคะแนนของพวกเขาก็ยังรั้งอยู่อันดับที่สิบของตารางโดยในที่ในตอนนี้ก็มีสิบเจ็ดคะแนนจากการลงสนามไปทั้งหมดยี่สิบสี่เกมครับแล้วกับผลงานเด่นๆที่พวกเขาทำได้ก็น่าจะเป็นเกมในการเฝ้ารังมากกว่าก็เพราะว่าในตอนนี้ค่าเฉลี่ย win rate score ก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม คะแนนกับเกมการเฝ้ารังครับส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนวอเตอร์ฟอร์ดนะครับผลงานในอันดับตารางคะแนนตอนนี้ก็รั้งอยู่อันดับที่สามของตารางโดยจากการลงสนามไปทั้งหมดยี่สิบสี่เกมก็เก็บไปได้ถึงสามสิบเจ็ดคะแนนและก็มีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างทางด้านเชลบอลอยู่ถึงสิบคะแนนเลยครับและถ้าเราจะมาดูผลงานในช่วงห้าเกมของทั้งคู่ในตอนนี้ซึ่งจากสถิติที่ออกมาครับก็ต้องยอมรับว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นดร็อกเฮด้าพวกเขาก็ยังมีผลงานที่เป็นรองทางฝั่งทีมเยือนอย่างชัดเจนก็เพราะผลงานที่ออกมาดร็อกเฮด้า ก็เก็บชัยชนะมาได้จากทางด้านดันดาร์กมาในเกมนัดล่าสุดที่เจอกันในเกมไอร์แลนด์ เอฟ เอ คัพมาได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับโดยที่ผลงานที่เหลือดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดก็ทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอให้กับจ่าฝูงอย่างเชลบอลไปได้หนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปในเกมนัดเยือนทั้งหมดอีกสามเกมด้วยกันครับและถึงแม้ว่าทางฝั่งดร็อกเฮด้าก็อาจจะทำผลงานได้ไม่ดีเท่าทางฝั่งวอเตอร์ฟอร์ดในตอนนี้แต่อย่างน้อยๆครับสามเกมหลังสุดในรังดร็อกเฮด้าก็ยังคงไม่แพ้กับทีมไหนเลยมาแม้แต่ทีมเดียวครับแล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับซึ่งแม้ว่าผลงานที่ทำได้ในช่วงห้าเกมวอเตอร์ฟอร์ดก็อาจจะเป็นฝ่ายคว้าชัยจากคู่แข่งมาได้ถึงสี่เกมก็จริงแต่ถ้าเราจะมาดูจากชื่อชั้นของทีมที่วอเตอร์ฟอร์ดเอาชนะมาได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมรองๆที่ผลงานก็ไม่ดีทั้งหมดเลยครับโดยที่ผลงานในเกมนัดล่าสุดวอเตอร์ฟอร์ดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะคอคิวเซติกมาในเกมฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพมาได้เพียงแค่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งเท่านั้นทั้งๆที่ก่อนเกมที่จะลงสนามวอเตอร์ฟอร์ดก็ยังถูกยกให้เหนือกว่าเกินสองช่วงตัวเลยครับแล้วถ้าเราจะมาดูผลงานในการเจอกันของทั้งคู่ซึ่งถ้าดูจากห้าเกมในการเจอกันที่ผ่านมาชัยชนะก็ยังตกเป็นของทางฝั่งวอเตอร์ฟอร์ดไปถึงสี่เกมแล้วก็ดร็อกเฮด้าก็ยังเคยเอาชนะวอเตอร์ฟอร์ดไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับและกับผลงานในครั้งหลังสุดที่เจอกันก็เป็นทางฝั่งดร็อกเฮด้าที่ก็เป็นฝ่ายบุกไปแพ้กับวอเตอร์ฟอร์ดถึงสกอร์สี่ต่อสองครับและกับเรทราคาเมกาในตอนนี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกันโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนในตอนนี้ถ้าเราทางฝั่งเจ้าถิ่นดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดสองศูนย์ แต่ถ้าเราทางฝั่งทีมเยือนอย่างวอเตอร์ฟอร์ดนะครับเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ และสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทีมเยือนมากกว่าในตอนนี้ครับแม้ว่าถ้าเราจะดูจากกระแสในต่างประเทศและทิศทางในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำในตอนนี้ก็จะได้มีทิศทางที่เอ็นเอียงไปทางฝั่งของทีมเยือนวอเตอร์ฟอร์ดก็จริงนะครับแต่ถ้ากลับไปมองผลงานในช่วง สองสาม เกมก่อนก็ต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงนี้ทิศทางของทั้งสองทีมก็อยู่ในผลงานที่พอกันและกับเรทราคาที่ก็เปิดออกมาอยู่เพียงแค่ราคาเสมอกันแบบนี้ผมก็ขอเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดกับเกมนี้ที่ก็น่าจะเก็บอย่างน้อยๆกับผลเสมอในรังของตัวเองได้ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ดร็อกเฮด้าเปิดรังซ่าคว้าชัยครับ มาต่อกันที่เกมคู่ที่สามครับกับศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่โดยที่ในเกมนี้โบฮีเมียนทีมในอันดับที่แปดของตารางก็จะเปิดรังพบกับทางด้านดันดาร์กทีมอันดับที่เก้าของตารางและกับเรทราคาแมกันที่เปิดมาครับเรทแรกในตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานในการเจอกันของทั้งคู่นะครับจากสถิติในห้าครั้งที่เจอกันก็ดูเหมือนว่าทั้งสองทีมก็จะสลับกันแพ้สลับกันชนะกันมาซึ่งในทิศทางส่วนใหญ่ผลก็จะเป็นบ้านใครบ้านมันทั้งหมดครับโดยที่ผลงานในครั้งหลังสุดที่เจอกันก็เป็นทางฝั่งของดันดาร์กที่ก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะโบฮีเมียนไปได้ที่สกอร์สองต่อศูนย์ครับและแม้ว่าในตอนนี้นะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านโบฮีเมียนถ้าดูจากผลงานภาพรวมทั้งฤดูกาลพวกเขาก็จะมีผลงานที่ดีกว่าทางฝั่งทีมเยือนอย่างดันดาร์กแต่ถ้าเราจะดูจากภาพรวมในช่วงผลงานที่ผ่านมาห้าเกมหลังครับเจ้าบ้านโบฮีเมียนก็เก็บแต้มจากในเกมลีกมาได้เพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นซึ่งก็เป็นการบุกไปแบ่งแต้มจากทางด้านเซนต์แพทริกกับทางด้านกาเวยูเต็ดมาครับและกับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมา ก็ยังเป็นเกมฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ ครับที่ทางฝั่งของโบฮีเมียนก็เป็นฝ่ายเอาชนะแชมร็อกโรเวอร์ไปได้ที่สกอร์หนึ่งต่อศูนย์ครับส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นแล้วว่าถึงแม้อันดับตารางคะแนนของทางฝั่งดันดาในตอนนี้พวกเขาก็อาจจะเป็นรองก็ตามแต่กับผลงานในช่วงห้าเกมครับดันดาก็ยังเก็บคะแนนมาได้ถึงหกคะแนนจากการเอาชนะสลิโกโรเวอร์มาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์แล้วก็ยังเปิดบ้านเอาชนะด็อกเฮด้ายูไนเต็ดมาได้อีกที่สกอร์สี่ประตูสองนะครับแต่ทว่ากับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาครับดันดาก็กลับพลาดท่าถูกทางด้านด็อกเฮด้ายูไนเต็ดเขี่ยตกรอบมาในเกม เอฟ เอ คัพมาด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งซึ่งถ้าดูจากผลงานและสถานการณ์ในตอนนี้ครับส่วนใหญ่เกมที่ทางฝั่งดันดาทำได้ดีและก็มักจะเก็บแต้มได้นั้นก็จะเป็นเกมที่พวกเขาก็ได้เล่นในรังของตัวเองมากกว่าครับแต่กับผลงานในเกมนัดเยือนนั้นก็ดูแล้วจะเป็นเรื่องยากครับเพราะตลอดทั้งฤดูกาลในเกมลีกทั้งสองเกมที่ต้องออกไปเยือนดันดาก็ยังเก็บมาได้เพียงแค่ห้าคะแนนเท่านั้นครับและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาเมกาที่ให้มาในตอนนี้ครับเรทราคาที่ให้มาก็ยังคงอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ถ้าเราทางฝั่งเจ้าถิ่นโบฮีเมียนครับเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา จุดแปดสอง แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างดันดาร์กเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์ห้า ครับและสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านเจ้าถิ่นมากกว่าถึงยังไงก็ดีนะครับแม้ว่าในช่วงนี้ทางฝั่งทีมเยือนอย่างดันดาร์กก็อาจจะมีผลงานที่เหนือกว่าอยู่ก็จริงแต่กับปัจจัยที่ผมก็ได้บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นแล้วครับว่าส่วนใหญ่ในการเจอกันของคู่นี้ทีไรก็มักจะจบลงด้วยชัยชนะของทางฝั่งเจ้าบ้านตลอดและผลงานในเกมนัดนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ทางฝั่งเจ้าบ้านโบฮีเมียนก็น่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะและก็เรียกความมั่นใจของทีมตัวเองกลับมาได้สักทีดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่โบฮีเมียนเห็นแต้มครับ มาถึงเกมคู่ที่สี่คู่สุดท้ายกับนัดเปิดสนามในศึกเบลเยียมโปรลีกโดยที่ในเกมนัดนี้ครับคลับบรูชก็พบกับทางด้านเมเชเลนและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาเมกาที่ให้มาครับเรทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า และถึงแม้ว่าในเกมนัดนี้จะเป็นนัดเปิดสนามของเกมลีกครับแต่ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างคลับบรูชก็เพิ่งจะแพ้กับทางด้านแซงกิลุสมาในเกมฟุตบอลเบลเยียมซูเปอร์คัพมาหมาดๆโดยที่ผลงานในเกมอุ่นเครื่องครับพวกเขาก็ลงรับแข้งไปทั้งหมดห้าเกมและแม้ว่าผลงานของคลับบรูชก็อาจจะยังคงไม่แพ้ไปทั้งห้าเกมก็ตามครับแต่พวกเขาเองก็กลับมาเก็บชนะมาได้เพียงแค่สองเกมเหนือทางด้าน เอ เค เอ เท็น กับทางด้านนอริชมาได้เพียงแค่นั้นซึ่งอีกสามเกมที่ก็เก็บได้เพียงแค่ผลเสมอเท่านั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเจอกันกับทีมรองบอร์ดไปถึงสองเกมแล้วทีมที่พอที่จะดูมีภาษีที่ดีกว่าทางด้านคลับบรูชก็น่าจะมีเพียงแค่ พี เอส วี เอลเฟน เพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเมเชเลนนะครับกับเกมที่ลงสนามอย่างเป็นทางการก็ต้องย้อนไปถึงเกมลีกในนัดสุดท้ายในฤดูกาลที่ผ่านมาที่ต้องเจอกับทางด้านสตองดาร์ลีแอดนั่นแหละครับส่วนกับผลงานในช่วงนี้ก็จะเป็นเกมอุ่นเครื่องทั้งหมดที่ทางพวกเขาก็ลงสนามรับแข้งไปทั้งหมดทั้งหกเกมด้วยกันและผลงานที่ออกมานะครับเมเชเลนก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้สามเกมเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสองเกมให้กับทางด้านรอยัลอันเวิร์ฟและก็ทางด้านโอลิมเปียกอสครับซึ่งกับผลงานในเกมนัดล่าสุดนะครับเมเชเลนก็บุกไปแพ้กับโอลิมเปียกอสไปที่สกอร์สองต่อศูนย์ครับและถ้าเราจะมาดูจากสถิติผลงานในการเจอกันของทั้งคู่จากห้าครั้งหลังที่เจอกันแม้ว่าจากสถิติที่ออกมา ทางฝั่งเมเชเลนก็จะไม่เคยเอาชนะทางด้านคลับบรูซมาได้ก็จริงนะครับ แต่กับ สอง เกมหลังสุดที่เจอกัน ทางฝั่งเมเชเลนก็ยังไม่แพ้กับทางด้านคลับบรูซมาเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับ และกับสถิติผลงานในการเจอกันในครั้งหลังสุดคลับบรูซก็ทำได้เพียงแค่บุกไปเจ๊าให้กับเมเชเลนมาแบบไร้สกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ครับ และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมก้าที่ให้มานะครับ เรทที่ให้มาในตอนนี้ก็ยังคงอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำตอบแทน ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านเจ้าถิ่นคลับบรูซเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าสาม แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างเมเชเลนนะครับเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าเจ็ด และสำหรับกับกระแสทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็กลับกลายมีการเอียงเอียงไปทางฝั่งของด้านราคาเสมอกันมากกว่าในตอนนี้ครับ ซึ่งแม้ว่ากระแสในตอนนี้ก็อาจจะได้มีการเอียงเอียงไปทางฝั่งของราคาเสมอกันมากกว่าก็จริงนะครับ แต่ถ้าเราลองย้อนไปดูกับผลงานในการเจอกันในรังของคลับบรูซทีไรส่วนใหญ่ทางฝั่งเจ้าบ้านก็มักจะมีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้มากกว่านะครับ และแม้ว่าผลงานในช่วงนี้ของทางฝั่งคลับบรูซพวกเขาก็อาจจะยังคงมีผลงานที่ไม่เป็นใจเท่าไหร่ แต่ในส่วนตัวของผมเองผมก็ยังเชื่อว่ากับเกมในนัดเปิดสนามแบบนี้ เจ้าบ้านคลับบรูซก็น่าจะงัดฟอร์มเก่งออกมา และก็คว้าชัยต่อหน้าแฟนบอลในสนามของตัวเองได้ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่คลับบรูซชูชัยได้ครับ และก่อนจะจากกันนะครับ เราก็มาสรุปแนวทางทั้ง สี่ คู่ที่ก็ได้ให้ไว้ในวันนี้กันก่อนนะครับ โดยเกมคู่แรกครับซอนเดอร์ไจสกี้จะพบกับทางด้านลิงบี้ ซึ่งกับแนวทางที่ผมให้ไปในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้าน กับราคาก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ครับ เกมคู่ที่สอง ดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดก็จะพบกับทางด้านวอเตอร์ฟอร์ด ซึ่งกับแนวทางที่ผมให้ไปในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดกับราคาที่ให้เลือกเชียร์ก็ให้เลือกลองไปที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับ เกมคู่ที่สามโบฮีเมียนก็จะพบกับทางด้านดันดาร์กซึ่งกับแนวทางที่ผมให้ไปในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นโบฮีเมียน และกับเรทราคาเมกาที่ให้ไปก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับ เกมคู่สุดท้ายคลับบรูซก็จะพบกับทางด้านเมเชเลน ซึ่งกับแนวทางที่ผมให้เลือกเชียร์ในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นคลับบรูซโดยก็ให้ต่อไปที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า ครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยกับช่องทางติดต่อที่ได้ให้ไว้กับ ไลน์ แอด เอส เจ็ดสี่ ตัว หรือถ้าหากท่านใดครับที่ชื่นชอบหรือถูกอกถูกใจกับแนวทางที่ได้ให้ไปในวันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ และสำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ